วันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยวงาน สถาปนาหลวง ศาล ศาลปู่ซอ อำเภอพรเจริญนะครับ นี่รับชมในงานนะครับตอนนี้ เขาขึ้นนั่นแล้ววะ เขาขึ้นร้องเพลงอย่างเนาะ มันเขาเล่นเร็วๆเดี๋ยวบ่ มันเขาเล่นเร็วๆเดี๋ยวบ้างเนาะ
ไม่อยากจะแย่งใคร
เขาย่างหลายอยู่ตอนนี้เวลาออกมาเดือดๆมามันบ่ค่อยมี <laughs> เขาย่างหลายอยู่ตอนนี้ออกมามันบ่ค่อยมีเนาะ
อิหยัง โอ้ยปวดขาอย่าเว้าเลยเถอะแม่อายอยู่ไสล่ะ
อันนี้ภายในงานใน เอฟ ซี ตอนนี้ครับผมภายในงาน สถาปนาปู่ซออำเภอพรเจริญนะครับ
ประกวดเวทีผ้าไทยแล้วเนี่ยก็อยู่รวมศิลปินด้วยนะครับก็คงจะขึ้น จากประกวดนะครับ ที่อยากเพิ่มเติมข้อมูลให้ให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือการจัดงานวันนี้ ผมเห็นโอกาสที่
อันนี้
ที่จะ
อันนี้งานวันที่สามแล้วนะครับ
หารายได้ให้กับ
ตอนนี้
กลุ่มองค์กรต่างๆให้เป็นประโยชน์หลายๆนะครับ
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
เช่นการศิลปะบันเทิงก็พยายามกระตุ้นให้พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันขายเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็เข้าไปที่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอซึ่งคืนแรก
ถามยังถามเบิ่ง
เรามีศิลปินโตเกียว
พูดพูดรัด
ขายบัตรไปได้แค่ ประมาณสัก สองพันห้าร้อย
ของเหรียญอันนี้
นะครับก็เกือบประมาณนั้นเพราะว่าการส่งเงินอะไรยังไม่ไม่เรียบร้อยแต่แน่ๆนะมีเงินเข้ากำนันผู้ใหญ่บ้าน
ของเหรียญ
ห้าถึงสี่
<coughs> ร้านนี้สิหาเบิ่ง มีบ่เนี่ย
มีเงินเข้ากองทุนยาเสพติดเอาไว้ทำงานแก้ปัญหา
อันนี้หมากฝรั่งนะอันนี้
นอกจากนั้น
อันนี้เป็นแท่งแท่ง
เมื่อวานนี้ประกวดร้องเพลง
หมากฝรั่ง
การจำหน่ายดอกไม้เชียร์นักร้องนะครับครึ่งหนึ่งนักร้องผู้ประกวดได้ไป อีกครึ่งหนึ่งเข้ากองทุนพัฒนา
บ่แม่นอันนั้นน่ะเออ
อำเภอพรเจริญ ผมไม่ทราบยอดนะครับยังไม่ได้คุยกันประชุมประจำเดือนก็แจ้งจังหวัดนะครับ ส่วนคืนนี้
เออแล้วก็แม่น
การจัดงานจำหน่ายโต๊ะนะครับ จำหน่ายเครื่องดื่มเพิ่มเติมเนี่ย ก็จะเป็นรายได้ของ
ใส่ถุงบ่
องค์กรอำเภออำเภอนะครับท่านประธานสตรีท่านของผมเนี่ยนะครับ
บ่ใส่ถุงบ่
นายดวนผู้ใหญ่ดวนเนี่ยนะครับก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการ ดำเนินการทั้งหมดร่วมกับ แฟนผมเนี่ยแหละช่วยกันนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วก็คือหารายได้ให้กับทางอำเภอนะครับ ส่วน การเชียร์ผู้ประกวดเวทีผ้าไทยคืนนี้นะครับดอกไม้ดอกละสิบไม่ยี่สิบบาทขออภัยยี่สิบบาท จะมาจะกำละหนึ่งดอกยี่สิบดอกก็แล้วแต่
ตามเบียร์เพิ่นเด้อ
นะครับครึ่งหนึ่งผู้ประกวดตั้ง อีกครึ่งหนึ่งก็คือเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ซึ่งท่านพัฒนาการอำเภอเป็น
ปั่นกัน
นะครับ
พอเอาจากกัน
แต่ว่ารางวัลของเทพี
อันเดียว
เอาอันเดียวปะ
ผ้าไทยเนี่ย เป็นผมเนี่ยนะครับห้าพันสี่พันบาท แต่รางวัลของ
บ่ค่อยเก็บแบตเอาเว้ย
ห้าแสนสองพันโอเคขออภัย
ถ่ายยาวๆเนี่ยแบตหมดเนาะ
แต่จะมีรางวัลขวัญใจเนี่ยรางวัลขวัญใจก็คือหนึ่งท่านได้รับเงินจากดอกไม้ที่ท่านเชียร์ไปแล้วแล้วผมก็จะเพิ่มให้อีกสามพันบาท สำหรับรางวัลของขวัญใจนั้นขวัญใจจะได้เยอะหน่อยนะครับก็เป็นอะไรสนุกสนุกแล้วก็ผม มองการจัดงานของพวกเราตั้งแต่เมื่อวานนี้และมาถึงวันนี้นะครับประทับใจมากนะครับมี ความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีจากทุกๆฝ่ายนะครับท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเทศบาลอบตทุกท่าน กรุณาให้ความร่วมมือ
อันนี้เป็นเจเจปาตะกร้อนะครับกลางคืนนะครับผม
ส่งกิจกรรมมาร่วมงานกับเรานะครับตั้งงบประมาณดำเนินการช่วยเหลือกันนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นแรงขับเคลื่อนให้
ชิงถ้วยนะครับ
มวลชน หลักๆแล้วคือกลุ่มสตรีนะกลุ่มสตรีกลุ่มที่มีอิทธิพลที่สุดจริงๆคือกลุ่มสตรีมาช่วยให้งานนี้สำเร็จได้นะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับก็หวังว่า เราได้เริ่มงานนี้ขึ้นแล้ว เราได้ทำแนวทางที่จัดงานครั้งหนึ่งแล้วสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมหลายๆฝ่ายแล้ว ปีหน้าเนี่ยคุยกันเล่นๆนะแต่ว่าตั้งใจทำจริงนะถ้าได้อยู่ บอกท่านพระราชการจังหวัดไว้แล้วว่าปีหน้าน่าจะจัดให้ส่วนหนึ่งเข้ากองทุน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ก็เป็นไปได้นะครับอนาคตค่อยคิดกันไปนะครับก็
อันนี้ในงานนะครับ
ฝากไว้ว่าไม่ว่าผมจะอยู่ต่อหรือผมจะได้ โยกย้าย ให้พี่น้องชาวพรเจริญเนี่ยโดยท่านประธานสภาวัฒนธรรมพรเจริญเนี่ยท่านกำนันธงชัยนะครับ เอาแนวทางเนี้ยผมอยากให้ทำต่อเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งได้ไปพับใส่กระเป๋าไปเนี่ยโอเคมันก็ดีแหละได้เงินเนาะแต่ว่าให้ส่วนรวมได้ทุกฝ่ายได้เนี่ยมันได้ใจมีประโยชน์สูงสุดนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดยาวเกินไปตั้งใจว่าจะเปิดสั้นๆแล้วชมการประกวดเลยแล้วก็จะได้ชมการแสดงก่อนสามทุ่มนะครับก็จะพยายามให้การจัดงานครั้งนี้เป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องนะครับ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจและก็ให้ความร่วมมือกันเช่นนี้ตลอดไปนะครับได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิด ถือว่าเป็นการเปิดการประกวด เทพีผ้าไทย ของงาน นมัสงานสถาปนาอำเภอพรเจริญและงานบวงสรวงปู่ซอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
สวดสวดโอ้โหขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีของเรานะครับวันนี้อ่านะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ท่านนายอำเภอแจ้งแล้วว่าอ่ารางวัลขวัญใจใช่ไหมดอกไม้ครึ่งหนึ่งนะครับเข้าส่วนกลางอีกครึ่งหนึ่งให้กับ
นางแบบ
และไม่พอครับปรบมือให้ท่านนายอำเภอมอบอีก สามพัน บาทแต่ท่านนายอำเภอลืมว่าเอ๊ะส่วนหนึ่งให้พิธีกร แซวเล่นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่อยู่เบื้องหลังนะครับคุณนายท่านนายอำเภออยู่ไหนเนาะนะครับยืนขึ้นโชว์ตัวหน่อยครับอยู่ไหนเนาะนะครับ
ให้เบื้องไหนนี่
คุณคุณนายอยู่ไหนครับปรบมือให้คุณนายหน่อยครับคุณนายเราอีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณท่านประธานนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติครับพักผ่อนได้นะครับวันนี้โอ้โห
พี่แม่ โอ้ไม่มีที่นั่งเลย
เห็นบอท่านนายอำเภอใจดี
<laughs> เขาเบื้องในบอกเขาไม่มีโต๊ะแต่
นะครับ อ่า เวลาแห่งความตื่นเต้นใจนะครับเราจะได้นะครับชมการประกวดแล้วนะครับ
เบื้องนี่ เบื้องนี่ถ่า
เอาตอนนี้
นะ
นะคะนางแบบเราพร้อมแล้วหรือยัง จะว่าเป็นนางแบบหรือว่าสาวงามดีเอ่ย สาวงาม สาวนะคะเน้นคำว่าสาวนะคะสาวงามจริงๆ
สาวงาม ก็เป็นสาวงามเพราะว่าเป็นธิดาผ้าไทย
ธิดาผ้าไทยใช่ไหมคะ
อ่าแต่เจ้าหน้าที่บนเวทีนะครับเคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเคลียร์เวทีนะครับแต่นี้นะครับสนุกสนานนะครับม่วนซื่นกันแน่นอนนะครับกับการ ประกวดนะครับธิดาผ้าไทยวันนี้นะครับขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับจากพรเจริญที่เข้มแข็งหัวหน้าส่วนและทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับที่มี
ในงานนะครับเอฟซีตอนนี้
ส่วนร่วมกันนะครับในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ
เขาคือผู้คนยืน
ถอยลงอีกนะครับเดี๋ยวมี
คือผู้คนเบิ่งอ่ะให้ไปยืนเรื่องใด
เวทีให้กับ นางงามยืนนะครับเรียนเชิญพี่เมย์นะครับตรงกลางเวทีมาชี้แจงนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดวันนี้ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการประกวดนะครับธิดาผ้าไทยนะครับวันนี้เป็นตัวแทนมาจากนะครับทั้งหมดนะครับ
มันมีคนนั่งไหมแม่ ไปยืนเบิ่งอายคน ไหนเนาะ มีคนนั่งอย่างเดียวเนาะ
เจ็ดตำบลนะครับในเขตอำเภอพรเจริญของเราวันนี้มีผู้เข้าประกวดนะครับวันนี้มีผู้เข้าประกวดนะครับทั้งหมดสิบสี่
เจ้าหน้าที่เขาเจ้า
สิบสี่สาวงามนะคะ
ใช่มีสิบสี่สาวงาม
รอคน
แม่ใช้ตัวช่วยแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวรอคนเข้าไปก่อนค่อยไปเบิ่ง
นะ <laughs> ครับมีทั้งหมดสิบสี่สาวงามนะครับการขึ้นเวทีเราจะขึ้นทั้งหมด
ไปเบิ่ง ให้ ให้คนยืนหลายๆก่อน
สี่รอบ
สามรอบค่ะรอบที่สี่เป็นรอบประกาศผลนะคะ
อ๋อ ใช่นะครับรอบที่หนึ่งก็คือ
แม่พลาดไปบ้านน่ะ ไปแม่
รอบที่หนึ่งจะให้สาวงามมาในชุด
เออพ่อแต่พี่มูพ่อก็ไปเยอะพ่อ
บัวแดงแฝงนาทีค่ะ
ครับผมใน
ก็ได้ รอยังก็ได้นะ
ในช่วงนี้นะครับรอบแรกนะครับนางงามก็จะเดินไปโชว์ตัวแล้วก็พิธีกรก็จะแนะนำนางงามนะครับ
ใช่ค่ะ